สวัสดีนะครับแฟนๆโปเกมอนทุกคนนะครับก็อยู่กับผมอีกครั้งครับกับเกม
バトルするポケモンを選んでね。
Pokken นะฮะ Tournament บนเครื่องเกม WiiU ครับในวันนี้นะฮะเราจะมาเล่นลิซาดอนครับสาเหตุที่ผมเล่นลิซาดอนในวันนี้นะครับเพราะว่ามีน้องๆคนหนึ่งนะครับเขาส่งรูป fan art มาให้ครับรูปนี้ครับผมเลยคิดว่าน้องน่าจะชอบลิซาดอน X มากครับเอาล่ะวันนี้เราจะมาเล่นลิซาดอนครับตอนนี้เราอยู่ใน rank match นะฮะเอาล่ะงั้นเราจะเลือกเซต support ครับเป็นเซตของเรชิแรมนะครับแล้วก็เคสซิเลียครับ
サポートセットを決めるのって悩むよね。頑張ってアドバイスするよ。
อ่ะงั้นเราจะตัดกลับไปครับในตอนที่เจอคู่แรกครับไป นี่ผมรอมาประมาณสัก
リードしているけど油断はしないでね。
สี่แมตช์ได้ครับตอนนี้ครับยังไม่มีคนเข้ามาใน rank match เลยคาดว่าเขาน่าจะหลับกันหมดแล้ว <laughs> คือช่วงเวลานี้เนี่ยมันน่าจะเป็นฝั่งของโซนยุโรปที่น่าจะเข้ามาเล่นนะครับแต่ว่าเหมือนจะไม่มีหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันไม่มีใครเล่น rank match เลยเหรอ โอเคงั้นผมจะ กลับนะครับกลับไปเล่น friendly match ครับเดี๋ยวค่อยกลับมา rank match ละกันไปงั้นเราออกไปที่ friendly match กันเลยครับ มาด้านล่าง โอเคเลือกลิซาดอนเหมือนเดิมนะครับ
バトルするポケモンを選んでね。今回のサポートセットオッケー。
นี่ผม warm จนรู้สึกว่าตัวเองน่าจะเล่นได้แล้วล่ะอ่ะงั้นเรามาดูกันครับอ้าวเจอแล้วครับคู่แรกครับมาดูครับว่าเจอกับใครครับ
よろしくね。
ในรอบนี้นะฮะเราเจอกับลูคาริโอนะครับ อี ห้า นะฮะเล่นมาทั้งหมดหนึ่งครั้งครับชนะมาแค่ครั้งเดียวครับแปลว่าต้องอาจจะเป็นคนที่ resave ก็ได้ครับจาก ยู เอส นะครับ โอเคชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับนี่เป็นแมตช์ที่สองของเขาครับถ้าเกิดเราชนะเขาก็เท่ากับว่าเขาชนะแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ มาครับเจอกับลิซอนของเราหน่อยนี่เราจะเปิดให้เพื่อนๆจองตั๋วกันแล้วนะครับ
バトル前ってワクワクするよね。
อืมลิซอนแอร์ไลน์จำได้ไหม
相手はどんな。
มา มาเริ่มกันเลยครับรอบแรกครับเจอกับลูคาริโอมา
いつも通りやれば
ยิงลูกไฟไป
大丈夫。
แน่อะไรก็จะเฟียเหรอนี่ยิงไปลูกหลบได้ มีด้านข้างด้วยนะนี่ Flamethrower เข้าไป ไฟพัน Air Slash Dragon Claw
体力はリードしているけど
เน้นๆยันลงมากวาดล่างพาทัวร์รอบโลกหน่อยเอ้าตัวรอบแรกรอบฟรีก่อนทุ่มลงไปยันลงมา
油断はしないでね。
ยันอีกทีหนึ่งโอ้โหโดนเคาน์เตอร์ครับเดี๋ยวเดี๋ยวต้องพาทัวร์อีกรอบหนึ่งหน่อยนี่งัดขึ้น
透明ゲージはまだ半分か。
มาวิ่งยิงไฟไป
サポートゲージが溜まったよ。
ยิงอีกลูกหนึ่งลงมาลงมานี่นะตีด้วยหางครับเรียบร้อยครับ โอ้โหสบายสบายแน่วอร์มกับคอมมาตั้งสี่รอบ
今のバトルは面白かったよ。
ไม่ให้เครื่องร้อนก็ให้รู้ไป
次も期待していい？
โอเค มามาต่อที่เกมที่สองครับตอนนี้ค่อนข้างเดือดเลยทีเดียวครับอยากให้เพื่อนๆรู้ว่าโลกของเรานั้นสวยงามจริงๆเอามายังไงยังไงตีแน่ยิงไฟไป Flamethrower อ่ามาเปิดก่อนได้เปรียบไฟพันเข้าไป
自分のポケモンを信じて頑張ってね。ゲージが溜まったよ。
Air Slash Dragon Claw ยันลงมากวาดลากโดนสองแล้วเอาลเฟียครับอะไรอือโบนัสครับนั่นมีออลเฟีย combo ซ้ำอีกมา Flamethrower เข้าไปนี่เผาหมาไปเลยมาจับทุ่มพาทัวร์รอบโลกหน่อยมาเลยไม่แน่เปิดจองตั๋วเครื่องบินราคาถูกบินประหยัดกับเราที่นี่ นี่ลิซอนแอร์ไลน์จำเอาไว้ เอาละครับสำหรับเกมแรกนะฮะก็ตกเป็นของลิซอนอย่างง่ายดายครับนี่บินฟรีบินถูกมาที่นี่เลยครับลิซอนแอร์ไลน์อ่ามาต่อที่รอบที่สองครับว่าเจอใครครับ โอเคฮะมาดูกันต่อครับในรอบนี้นะฮะ มาเจอกับตัวอะไรครับลิซอนปะทะไคลิกี้ครับนี่หน้าพี่โลนพี่โลนโหแว่นแว่นกับทรงผมนี่นี่มันเข้ากันมากเลยนะเนี่ย ไคลิกี้ครับ บี สาม ครับเจ็ดร้อยหนึ่งแมตช์นะฮะชนะมาทั้งหมดสี่ร้อยห้าสิบห้าครับ หกสิบสี่จุดเก้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับ อืมคนนี้น่าจะเดือดนะฮะน่าจะเดือดมากๆครับ อืมเจอกับโรนซ่าหน่อย มา เจ้าอยากไปไปที่ไหนเจ้าไคลิกี้เอานี่ไหมเครื่องบินฮ่องกง
どっちのサポートでいく？私はいつも感覚で決めてる。
นี่เทียบกับราคาตั๋วเออสายการบินอื่นเราถูกกว่านะนี่ยิงไฟไป
今度の相手はどんな戦い方をするのかな。
ยิงหมาดกันได้ยิงอะไรยิงอะไรเฟรมทั่วอุ้ยโดนหมัดหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวนี่แหละพุ่งเข้าไปโอ้โดนพวงเข้ามาครับเคาน์เตอร์ ยังไงนี่ anti-air ยันลงมากวาดละโอ้โดน Scary Face ครับลด speed ครับ นี่นะอืมเอาคืนไปยันลงไปยันอีกทีหนึ่งกวาดล่างพาทัวร์รอบโลกหน่อยอ่ะไปฮ่องกงนี่นะฮ่องกงมามีมีไหมอยากไปไหนต่อเป็นทัวร์ไฟพันเข้าไป Air Slash อุ้ยเกือบพาทัวร์แล้ว แล้วก็ Air Slash ทีหนึ่งอืมนึกจะเข้ามาอืมเคาน์เตอร์ไม่โดนต่อยแล้วต่อยแล้วต่อยแล้วนี่นะส่วนนี้เคาน์เตอร์วันนี้จะไปไหนเอ่ย Flamethrower เข้าไปมาชาร์จยันลงมาอุ้ยไม่โดนเขาเฉาก็ไม่โดนครับ buck up เหรอเคาน์เตอร์จังหวะนี้แหละนี่โอ้ยกดผิด กวาดล่างไว้พาทัวร์ไม่ได้อืมอ้าว close combat close combat แล้วไฟพันเข้าไปเต็มหน้านี่ต่อยหน้าลูกค้ามันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะฮะเดี๋ยวก่อนขอโทษครับเดี๋ยวผมชดใช้ให้ด้วยการพาทัวร์ตั๋วฟรี
期待していい？
มา วันนี้ผมคิดว่าคาริกี้น่าจะพาไปญี่ปุ่นน่าจะดีกว่าชอบหรือเปล่าอุ้ยมาหน้ามานั่นแหละนี่ยิงไฟ Flamethrower ว่าแล้วเชียร์ต้องไม่กาดนี่กวาดลากมาไปญี่ปุ่นหน่อยราคาพิเศษวันนี้เลยนี่นะลิซอนแอร์ไลน์จำชื่อนี้เอาไว้ยันลงมาไม่โดนโอ้โห Heavy Slam ครับ งัดล่างงัดล่างแล้วยันลงไปไม่โดนจับไม่โดนเขาเออนี่เคาน์เตอร์ก่อนเต็มด้วยมาจับมาไปต่ออ่ะคราวนี้ไปฟิลิปปินส์นี่นะลิซอนแอร์ไลน์จำชื่อนี้เอาไว้ ไคลิกี้ครับเกียร์สองมาแล้วบอกกูไม่ไปแล้ว <laughs> ไม่ไปแล้วเหรอมาแกต้องไปอ่ะอันนี้จัดเต็มให้เลย Mega เลยนะเนี่ยมาสองรอบเลยคราวนี้ ลุยคอชอปเต็มหน้าเลยเดี๋ยวเอ้ยอะไรนั่นไม่สำเร็จครับซิลินเบสถ้าไม่ตายกันได้ครับกาดแดงกาดแดงแล้วเอ้าชิบหายอีไคลิกี้บอกอามาแกกลับประเทศไทยได้เลยหมัดชุดครับ Dynamic Fury โอ้เอ้ยยังไม่ตายไว้เหลือเจ็ดเหลือเจ็ดอย่าเพิ่งยังโอ้โห
これ以上ダメージを受けるのはまずいよ。
โดนจับอือ dropkick เข้ามาไคลิกี้บอกแกกลับไปเลย ไปอยู่ที่ประเทศไทยเลยนะนี่ตัวแดงอย่างนี้ร้อนครับร้อน
次がファイナルラウンド。
หัวมันร้อนด้วย
最後まで楽しんでいこう。
อ่ะ มาต่อกันที่รอบ final round ครับมาไคลิกี้
私のマニューラも応援してるよ。
ยิงไฟเข้าไปไม่ถึงว่ะ ยิงหมัดมากันได้ยังไงยิงหมัดแล้วตี Flamethrower เข้าไปจะ cross chop เหรอ
する にはまだ
นี่จะยันไหมครับโดนสับเข้าไปกลางลำตัว buck up ยังไงตี anti-air แน่แน่อะไรไอ้ Flamethrower อู้ไม่ทะลุครับอือโดนจับครับโยนขึ้นครับแล้ว close combat
減っているから気をつけてね。
บ้าที่สุดอืม buck up มาอีกยิงหมัดอะไรหลบได้ Flamethrower อืมไม่ถึงครับนี่แน่ตีเข้าไปหางชาร์จตีเข้าไปกาแตกกวาดล่างไซมีคอสพาทัวร์ไม่ได้ครับไม่ไปอืมอุตส่าห์ให้ตั๋วฟรีแล้วจับลงมาอืมโดน Heavy Slam ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นะ anti-air ชาร์จยันลงมากวาดล่างพาทัวร์รอบโลกหน่อยอ่าวันนี้ไปไหนดีมาไปนี่เลยนี่เกาหลีลงมายันลงมาไม่โดนโดน Heavy Slam ครับโอ้โห combo ครับงัดขึ้นครับ อือหือ combo นี้ก็ได้เลย Heavy Slam เนี่ยเพิ่งรู้แปลงกับ Mega ลิซาดอนเอ็กมาอีกรอบหนึ่งไหมอีกรอบหนึ่งไหม Flamethrower เข้าไปมากระโดดอย่างนี้นี่แน่อันนี้จัดเต็มให้เลยอ่ารอบนี้ full service Searing Blaze ครับถ้าไม่ตายโดนเข้าไปเต็มๆเหลือยี่สิบเก้าครับสำหรับไคลิกี้มาจะมีพลิกหรอกไม่ต้องพลิกแล้วไม่ต้องพลิกแล้วยิงไฟเข้าไปกาดแล้วกาดแล้วนี่เนี่ยเรียบร้อยครับเอาหางตีเข้าไป โอ้ยครับก็สำหรับเกมที่สองนะครับก็เป็นของลิซาดอนครับอ่า โอเคมา งั้นเรามาดูกันต่อครับในรอบที่สามครับ เอาละครับมาแล้วครับสำหรับคู่ที่สามนะครับจะเจอกับตัวอะไรครับ ใครจะเป็นคนที่ได้ตั๋วราคาถูกอ่ะมิวทูครับ อี สี่ นะครับเล่นมาทั้งหมดสองครั้งครับยังไม่เคยชนะเลยนะครับเขามาจากประเทศญี่ปุ่นนะฮะเขาก็จะมาเยี่ยมเราครับจากประเทศแคนาดานะครับ ไม่เป็นไรครับวันนี้เราจะให้เขาจองตั๋วที่ราคาถูกที่สุดนะครับอืมไปเลยประเทศไทยบุรีรัมย์สุรินทร์มา <laughs> นี่มิวทูนะรู้จักเป้าสายการบินลิซอนแอร์ไลน์อ่ะ
バトル前ってワクワクするよね。
มารู้จักสินะมาเราจะพาทัวร์นายเอง เป็นเป็นสายการบินที่ราคาถูกที่สุดแล้วทั่วประเทศยิงไฟเข้าไปไม่โดน Focus Blast มากันได้ยิงไฟโฟกัสนี่มันสแปมอย่างเดียวเลยเนี่ยฮะตีเข้าไปอะไรอะไรอุ้ยเอ้า
今度の相手はどんな戦い方をするのかな。
โน้พุ่งไม่ได้ติดเคาน์เตอร์ครับ Thunder Punch ไม่โดนนี่ anti-air Thunder Punch อีกทีหนึ่ง ไฟ punch เข้าไป Air Slash Air Slash แล้วก็ anti-air มาลงมาลงมายิงไฟเข้าไปนี่ให้มันหัวร้อนก่อนยิงเข้าไปอีกดอกหนึ่งอะไรเคาน์เตอร์อะไรนี่แน่ศูนย์ในเคาน์เตอร์
サポートゲージが溜まったよ。透明ゲージはまだ半分か。
แล้วก็ตีหางแล้วก็ slash ลงมาขวาดล่างอืมไม่ทัน combo ไม่ได้ชาร์จยันลงมาอืมเคาน์เตอร์มากันได้เขาใช้คิสเลียครับเพิ่มเลือดครับแล้วก็เพิ่มเกจครับมา พาโทหน่อยเหอะพาโทหน่อยเหอะพุ่งเข้าไปอืมติดเคาน์เตอร์ครับ
減っているから気をつけてね。
เอ้ยอุ้ยใครก็พับไม่ทันอุ้ยดีแล้วดีแล้วอืม uppercut เหรอจับครับโยนขึ้น Flamethrower ครับอืมเผามิวทูไป
だいぶ時間が経過したよ。
เหลือสิบสี่ครับสำหรับมิวทูยิงไฟไปเรียบร้อยครับ เอาละครับสำหรับเกมแรกนะฮะก็ตกเป็นของลิซาดอนครับ
今のバトルは面白かったよ。次も期待していい？
มา วันนี้เจ้ายังไม่ขึ้นเครื่องบินของสายการบินของเรานะมิวทูมามาต่อที่เกมที่สองโอ้โหเปิดมาครับเล็กแรงก็ยิง Blue Flare ครับหลบด้านข้างนี้ได้ป่ะเอาไม่ได้เหรอเนี่ยโอ้สกิดนิดเดียวอืมเคาน์เตอร์นี่ยิงไฟไป
さあ、頑張っていこう。相手のサポートを呼んだよ。
Flamethrower มาแล้วก็ Flamethrower อ่ามาจังหวะนี้แหละยันลงไปกวาดล่าง Flamethrower เอ้ยตรงนี้น่าจะพาทัวร์เอาใหม่เอาใหม่ยันลงไปกวาดล่างเอ้า
体力はいいと思うけど、油断はしないで。
เมียเฟซซะก่อนโถอดพาทัวร์เลย มิวทูบอกกูไม่ไปไม่ไปแล้วนี่ยันลงมาครับผีเข้าไปกลางหัว Focus Blast ตรงนี้ไม่ได้นะมิวทูมาพิวิสัยของผู้โดยสารนะเว้ยเอาละครับสำหรับรอบนี้นะฮะเราก็ชนะมิวทูมาได้ครับสบายๆเอาละดังนั้นนะฮะผมว่าผมจะกลับนะครับไปเล่น rank match ดีกว่ามาเราจะกลับไปที่
真剣勝負もいいけど、まずは楽しまないとね。
rank match นะครับ เพราะว่าตอนนั้นเราผมไปรอ rank match ประมาณสี่แมตช์มั้งประมาณสู้กับคอมสี่แมตช์ยังไม่เจอใครเลยงั้นผมจะกลับไปครับเผื่อจะเจอ
バトルするポケモンを
กับคนที่เล่น rank match เหมือนกันอ่ะเล่นเหมือนเดิมนะครับลิซาดอนครับแล้วก็เซต support เป็นลิชแดมแล้วก็เคซิเลียครับโอเคงั้นเดี๋ยวผมจะกลับไปครับในช่วงที่เจอคนแล้วนะครับป่ะ
選んでね。サポートセットを決めるのってな、それじゃよろしくね。今この
ว้าวเจอแล้วครับโอ้โหว่าจะมามีคนลง rank match แล้วมาแล้วครับเจอกับตัวมิวทูครับ บี ห้า นะฮะ หนึ่งพันหกสิบสาม แมตช์นะฮะชนะมาทั้งหมด ห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ rate win อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบสองจุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับจากญี่ปุ่นครับโตเกียวมาเลยมิวทูงั้นเหรอก่อนนี้เราก็เพิ่งสู้กับมิวทูไปคราวนี้เป็นมิวทู rank match นะครับบอกเลยว่า level up สุดๆครับน่าจะห่างชั้นกันเลยทีเดียวมาเจอกับลิซาดอนหน่อยมาวันนี้จะไปไหนดีครับจองตั๋วเครื่องบินราคาถูกได้ที่นี่นะฮะลิซาดอนแอร์ไลน์จำเอาไว้มา
緊張しないで。楽しんでいこう。いつも通りやれば
ตอนนี้ช่วงโปรโมทนะฮะโฆษณาสายการบินลิซาดอนก่อนอุ้ยโดนสอยโถไม่น่าแบบใจเย็นเลยอืมไหวพันเข้าไป
大丈夫。
Air Slash มาเตะก็ยังไม่โดนชาร์จยันลงมาไม่โดนเขาเออมันหลบได้ Hyper Beam teleport ยังไงยันเข้าไปไม่โดนเขาเออนี่นะมามิวทู Flamethrower เข้าไปจับโอ้จับไม่โดนโดนตัดล่างครับเดี๋ยว
よし、
slash ลงมาเคาน์เตอร์โอ้โห
サポートを呼んでるよ。
เคาน์เตอร์ไม่ทันครับเคาน์เตอร์ไม่รออยู่โอ้โหตามด้วย Psycho Cut ครับสิบมุมครับอือหือนี่เคาน์เตอร์ combo ต่ออีกเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ anti-air ชาร์จยันลงมากวาดล่างเอ้า
亡命脱走するには
โอ้อพาทัวร์เลย
まだ遠い。
ไม่ Flare ไม่ลงไปไม่เข้ามาเหรอยังไงโอ้โดนจับครับโดนเดาถูกจนได้อืมมิวทูอะไรนิมเฟียก็เพิ่มเลือดเพิ่มความต้องการยังไง
だいぶ時間が経過したよ。
Thunder Punch เหรอไอ anti-air ชาร์จยันลงมากวาดล่างไปมาวันนี้ไปไทเปละกันมาตามด้วยคิสเลียก็เพิ่มเลือดครับแล้วก็เพิ่มเกตมาลุกขึ้นมามิวโทลุกขึ้นมา anti-air ยันลงมากวาดละโอ้เคาน์เตอร์ครับชิบหาย
惜しかった。
เรียบร้อยครับอืมเขาไม่ยอมไปกับเราแบบเต็มที่ครับเขาเหลือมันหกสิบสามครับโดนนำไปก่อนครับไม่เป็นไรครับเรามาแก้มือกันได้ครับใช้คิสซิเลียเหมือนเดิมครับ
次は気合を入れて挑まないとね。
อืมสงสัยเขาอยากไปแถวแถวโคโลกต้าหรือเปล่าอืมอย่าพาไปได้นะ
私のマニ浦も応援してるよ。
ยังไง Psycho Cut มากันได้ด้วยเคาน์เตอร์ Icicle Crash ไม่โดนยังไง Icicle Crash มากันได้ยิงไฟไปตีเข้าไปด้วยหางชาร์จตีเข้าไปอืมลูกนี้จะชาร์จเต็มๆครับโดนเคาน์เตอร์ครับประมาทไปหน่อยเอาจับอะไรจับอะไร anti-air เข้าไปยันลงมาอ่ะอ่ะแอะนี่เอ้าโอ้จะจับครับโดน Thunder Punch ครับโดนแทงลงมาอีกเดี๋ยวเดี๋ยวให้เกียรติเจ้าของสายการบินหน่อย Flamethrower เข้าไปอ้าวโดนข้างบน อะไรนิมเฟียนิมเฟียชาร์จยันลงมากวาดล่างพาทัวร์แล้วก็ท่าไม่ตายอ้าวไปเลย full service นี่ Searing Blaze ครับไป อืมพ่นเข้าไปครับหัวร้อนซะ เอาละครับโอ้มันลดน้อยมันมีนิมเฟียเพิ่มเราต้องการอยู่ครับเนี่ย
勝ちにこだわるのもいいけど、体力が減って攻めてくるよ。
ตีเข้าไปอุ้ยไปโดนโอ้โหโดนแทงลงมาครับ มิวทู
気をつけて。
ขึ้นเครื่องบินเถอะอย่าทำอย่างนี้อย่าลงมาครับไปครับเมกามิวทูเอ็กชิบหายเมกาเราหมดแล้วด้วยใจเย็นใจเย็น anti-air เข้าไปโอ้โหใส่สไตล์ครับแม่งกวาดข้างบนเลย ยังเหลือร้อยแปดสิบครับมันยังมีเคสเลียเพิ่มเลือดได้อยู่เอ้ยเอ้ยเอ้ยยังไงตีเข้าไปชาร์จมงเข้าไป
仕切り直したね。
มายังไงอุ้ยหมัดเหรอเคสเลียก็เพิ่มเลือดก็เพิ่มเก่งน่าจะต่อยไม่ถึงนะเนี่ย ไม่ถึงมาไม่ถึงครับ
照明バーストする には
Hyper Beam Teleport
まだ遠い。
อะไรยันลงมากวาดลากพาทัวนั่นแหละไปเลยตีกระโปก่อนละกันไม่นะ
やったね。
โอเคครับตีตื้นไว้ได้ครับหนึ่งเท่า โอ้วันนี้พาไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ยกี่ประเทศแล้วเนี่ย
次で勝負が決まるよ。君のポケモンも
เอาละมามาต่อที่เกมสุดท้ายครับ Final Round ครับ
やる気十分だね。
มาต่อที่รอบสุดท้ายครับวันนี้มิวทูจะกลับบ้านหรือเปล่า
頑張っていこう。
หลบได้ อุ้ยโดน Psycho Cut ครับแหมเก็บเกจอีก ยังไงยังไง Flamethrower เข้าไป Icicle Crash ไม่โดนนะนี่ยิงไฟเข้าไปอือหืออุ้ยชนกันว่าชนกันชนกัน ยันลงมาไม่โดน Icicle Crash ไม่โดนเคาน์เตอร์ไม่โดนเคาน์เตอร์ก็ไม่โดนเหมือนกันตีเข้าไปชาร์จลงเข้าไป
溜まったよ。
มาต่อยยันไฟพัน ลงมาอุ้ยสุดยัน ยันลงมาไม่โดนกวาดล่างไม่ถึงครับอืม Flamethrower เหรอยังไงตอนแรกไม่โดนนิมเฟียครับเพิ่มเลือดเพิ่มเราต้องการแต่จะจับเราจะจับเราไปครับเมกาลิซอนเอ็กตีเข้าไปมงไม่โดนตอนนี้แหละจับอือหือ Flamethrower ครับดักจับอีก Psycho Cut จังหวะนี้แหละยันลงไปกวาดล่างแล้วก็ถ้าไม่ตายนั่นแหละไปเลยนี่นะ Searing Blaze อีกรอบหนึ่ง full service ยิง นี่ โอเคครับแม่งมีพลังป้องกันอีกอะมันเหลือร้อยหกสิบเอ็ดอะตีเข้าไปโอ้โหโดนสอยก่อนครับโอ้โหท่านออกไวมากสำหรับมิวทู ยังยังยังไฟพังเข้าไป Air Slash เฮ้ยโดนเคาน์เตอร์ครับโอ้โหแล้วก็ตามด้วย Psycho Cut ครับยังพอมีวิธีอยู่ anti-air ยันลงมากวาดล่างนั่นแหละพาทัวร์ไปเลยญี่ปุ่นใช่ไหมกลับบ้านไปเลยนี่นะ จำเอาไว้นี่ลิซอนแอร์ไลน์ตั๋วเครื่องบินราคาถูกประจำสายการบินชั้นนำเอาละครับสำหรับในวันนี้นะครับลิซอนแอร์ไลน์ครับก็ได้ปิดตัวลงนะครับวันนี้ก็ขอจากลากันเพียงแค่นี้นะครับขอซ่อมสนามบินก่อนนะครับเนื่องจากว่าได้โดนถล่มกันอย่างเยอะเลยทีเดียว
いい試合だったよ。
เอาละครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับก็
次もこんな試合ができるといいね。
บอกเลยว่าใครที่ชอบลิซอนนะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ
お疲れ様。
เอาล่ะแล้วเราไว้เจอกันใหม่ครับสำหรับเกมนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ
バトルは見ていても面白いね。